โอ้ข่าวท่าเลยนี่ ใช่ไหม
มาครับผมมื้อนี้ ทีมงานบ้านเฮา
ใช่ก่อน
ใครจะคอยกิน คอยจะกิน
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ พี่น้องบ้านเฮา ป้าหมดแดงอะ สดๆเลย
ไข่เป็นเป่ง
อืม
ไข่หมูแดงดิน
หมดแดงดิน
นี่เหรอ นี่เหรอ
เราต้มเอามันแกง
ชื่ออยู่เนาะ
อืมต้มเอา
โอ้ยใช่เวียงโม่แกง
แกงจืด
บักพริกกับบ่มี
ต้มหมู
คุยเอา เนี่ย
เนี่ยกินห้องอ่ะ
หือบ่ลงอีก
เห็ดแกงจืดเหรอมึง
<laughs> เขาเผายัก มันเพิ่งพริก
อืม แม่น
แม่นบ่
ยายบ่แกงอ่ะ
แกงจืด
ต้มเอา
เดี๋ยวมันใส่ เมื่อกี้ใส่ข้าวเบื่อวะ
ต้มแล้วทางนี้ว่าข้าวข้าวแล้วตักมาเลยนะเบิ่ง
โอ้ข้าวเอากระตัก
สิหมูแดงเฮา
นี่หมูแดงเคยกินมั้ย
หากินยากเลยอาหารสูง
หน้ามาทางมันพอดี มุนเบิดคอเขาจะกินมัน
อ่ากินข้าวเด้อเมียเขาเอ้ย
อ๋อบ่โจ
เอาแล้วเมียเขาดีเนาะ ลูกผู้สาวกูแม่แล้วเนาะ
ห้องเขาเขาพอแล้วมันห้องเมียหรอก
ว่าสิลาบ่กินเผ็ดเขาก็บ่ใส่
เอากินไปร่วม
อืม
อืม ถ้ามึงแกงก็บ่มีพริก
อืม ครับเอา
มาเป็น
มันเป็นทางเศร้านี่อยู่จัง เว้าบลาดซะ
โลหนึ่งแสนปลายเลยนะตะกี้สองแสนปลายนะ
ลุงผมว่ามันลายอ่ะ
ยอดหยังวะ แม่นบ่ยอดขอนแคนแม่นบ่
อืม
เรา
หาความแค้นอยู่
อืม เราครับผม
อืม
ดอกนะ
อืมหลงความแค้น เก่งจืด
จุดเจียวก็มี
ของไทย
ทูในลำมือ
ตัวห้าพัน
เรื่องผมมีคนอยู่เลยนะ เสาเลยพวก มีง่วงเต็มนาเพื่อน
เขาไปอยู่หลังหุ่นเดียว มันลายหลัง
ขาหมูยักไปขาหมู หรือย่างมาเห็นบุ
หมูไป
ตลาดมันสับนะ
หมูตลาดบ่จัก
ไม่หา
ให้ก็ขาบ่
หาเพื่อน
หมูก็ตาย
ให้มันแดงชุบไปดิ กับแก้มน้ำแรง
ยังกับเป
หนังงัว แก้มเบียร์แรง
เหมือนน้ำมัน หายเลยไหมมั้ง
กระดูกหมูแล้วเนี่ย กระดูกหมูอะไรไม่ส่ง
แมว
กระดูกงัวแต่มื้อ ซื้อนั่นแหละ แต่มื้อบุญพู้
ของข้าวปะ
เออ บุญข้าวเฮาพักไว้อะ พักไว้ในตู้เย็น
เปลี่ยนเรื่องมาง่ายบ้าน ง่ายเลยบ้าน พักเลยบ้าน ง่ายกว่าเล็กไม่โตแก้วอีก มาเอาแบบนี้เหรอวะ เป็นละแสนเหรอ
นี่
เฮ้ยยังบ่ เจ๊กนั่นแหละ ตอนนั้นเซ็นละสี่สิบห้าพันตัวนี้เซ็นละแสนเลย
มันไม่เล็ก สิบ ตุ้ย
เด็กอันตัวนี้หาที่หาแล้วค่อยซื้อกัน
สี่สิบห้าเด็ก อยู่ที่นู่น อยู่พี่หาสิบห้า มีชื่อจะเล็กเทนนี้นะเบิดล้านปลาย ล้านแปดแสน บอกก็ สองล้านปลาย ปูนก็ล้านปลาย
อะไรกำลังเริ่มต้นนะ กำลังเริ่มต้น
เบิดสิบสามล้าน สิบสามล้านสิบสิบสามสิบสี่
ซึ่งมุ้ง
สิบเจ็ดล้าน
ไม่
เงินอีกเงินบาทสามหมื่น
ยังมาอีก วงเรียกว่า
ไอ้ไม่เหรอ
ไม่ยังปูนอีก
โอเคพี่น้องเอ้ย
ไม่หาชื่อดอก
อิ่มแล้วพี่น้อง
ปาดเอา
ครับผม
ทั้งลุ่มใช้ไม้ทั้งเชิงใช้เล็กเลย
ตามที่จะไปพี่น้องครับ
ใช้ขาวเล็กเลย